สวัสดีครับพบกับช่อง Good Time นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาเปลี่ยน น้ำมันเครื่อง รถมอเตอร์ไซค์ Honda CB สามร้อย F ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้มัน รอบเปลี่ยนของผมมันถึง ห้าพัน โลผมเปลี่ยนทีนะครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าวันหยุดนะครับ ก็เลย ถือโอกาสเปลี่ยนซะเลยนะครับ น้ำมันเครื่องสั่งจาก Shopee Motul Official นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่ข้างล่าง ลิงก์ที่สามารถสั่งได้นะครับ ก็แล้วก็ตอนนี้รถผมวิ่งมาแสน หนึ่งหมื่นกว่ากิโลนะครับ ก็เลยถือโอกาส น้ำยา flushing ที่เขาเรียกว่าน้ำยา flushing นะครับเอามา ช่วย ล้างคราบเหนียวๆที่อยู่ภายในเครื่องยนต์นะครับทำให้เครื่องยนต์เราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับมาทดลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับครั้งนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าลืมซื้อมา นึกว่ามันมีเหลืออยู่ของเก่าของเดิมที่เคยสั่งมานะครับ ก็รอบนี้ก็จะเปลี่ยนแบบไม่ได้เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็วิธีการเปลี่ยนยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเอา น้ำยา flushing ตัวนี้ ใส่เข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ อันดับแรก ในขณะที่เครื่องยนต์เย็นอยู่นะครับ นี่นะครับ ครับ พอเติมเสร็จเราก็ปิด ปิดแล้วก็จากนั้นไป สตาร์ทเครื่องยนต์ให้รอบเดินเบาอยู่ประมาณสิบนาทีนะครับโดยที่ไม่ต้องไปบิดคันเร่งนะครับ เราก็ไปสตาร์ทเครื่องยนต์ โอเคครับก็เดี๋ยว วอร์มไว้สิบนาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกัน เป็นเวลาผ่านไปสิบนาทีนะครับ ก็ได้เวลาที่เราจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะครับ อันดับแรกเราก็ไปหมุนที่ปิดถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ที่อยู่ใต้แท่นเครื่องใช้บล็อกเบอร์สิบสองนะครับ แต่ก็ ระวังเรื่องความร้อนนะครับ เพราะเครื่องเพิ่งเดินเบามาสิบนาทีนะครับ เครื่องยังไม่เย็น ดังนั้นเราต้องรีบเปลี่ยนออก ในขณะที่เครื่องยังร้อนอยู่ ครับ นี่ จุดถ่ายน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ รูถ่ายน้ำมันเครื่อง ใต้แท่นเครื่องก็จะ สกปรกเลอะเทอะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมใช้ ใช้น้ำมันเฟืองท้ายเบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ในการหยอดโซ่ เพราะว่ามันจะอยู่ได้ได้นานแต่มันจะแต่รถเรามันจะสกปรกนะครับ วอร์มเครื่องสิบนาทีเสร็จแล้ว โดยใช้ บล็อกเบอร์สิบสอง ไขตัว ตัวนี้ออก น็อตเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ที่อยู่ใต้เครื่องยนต์ เอาหมุนออกได้เลย เรียบร้อยครับ ดูสีน้ำมันเครื่อง ห้าพันโล แป๊บเดียวครับก็เต็ม ก็เดี๋ยวไป อ่า เดี๋ยวไปถอดตัว กรองน้ำมันเครื่องนะครับ เปิดนี่ออก เปิดออกแล้วก็ถอด กรอง น้ำมันเครื่องออกนะ เพื่อระบาย ตัวสาร ทำความสะอาดเครื่องยนต์นะครับ ออกด้วย อยู่ในกรองน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ใช้บล็อกเบอร์แปดนะครับ ระวังเรื่องความร้อนนะครับ เรียบร้อยครับ กรองน้ำมันเครื่องก็ สียังโอเคครับ พอใช้ได้ แต่ถ้าให้ดีก็ควรเปลี่ยน ข้อดีของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองนะครับ ก็เราก็ไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆทำ เอาน้ำมันเครื่องเก่าออกจากเครื่องยนต์ให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับ ตะแคงซ้ายตะแคงขวานะครับ เพื่อ ให้น้ำมันที่อยู่ข้างใน ออกมาเยอะที่สุดนะครับ ค่อยๆทำ เราก็โยกซ้ายโยกขวานิดหน่อยนะครับ นี่ คิดว่ามันน่าจะหมด ถึงไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันก็ออกเยอะพอสมควร เอาน้ำมันเครื่องเก่า เทลงใส่ขวดไว้นะครับ เพราะว่า ปกติต้องปิด น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ แต่พอดี น็อตถ่ายมันน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องของผมนะครับ มันอยู่ใน นี่ มันหล่นอยู่ในเนี้ย เพราะว่ามันตอนที่ ตอนที่ถอดน็อตออกมาครับ มันร้อน มันก็เลยหลุด ลงเนี่ย ตกลงในถาดใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยว ถ่ายน้ำมันเทน้ำมันเครื่องเก่าลงในขวด แล้วก็เดี๋ยวค่อยหาน็อตเจอค่อยมาปิดนะครับ เราก็เอาน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องตัวเดิม เข้าไปครับ เรียบร้อย ก็ไป ใส่ กรองน้ำมันเครื่อง เข้าที่เดิม เรียบร้อยครับ ก็ ขันแค่พอตึงมือนะครับ อย่าขันแรงมากเกินไป เดี๋ยวเกลียวมันจะล้ม เกลียวมันล้มงานยุ่งเลยนะครับ ก็ใส่น้ำมันเครื่องครับผม ใส่น้ำมันเครื่องตัวนี้ เปิดฝาเจาะรู เติม เปิดฝาเจาะรูแล้วก็เติมเลยครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร แต่ถ้าเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องก็เติมไปสัก หนึ่งจุดหก ลิตรนะ เรียบร้อยหมดไปแล้วครับหนึ่งป๋อง ก็ใส่อีก ก็ใส่อีกอ่าประมาณ ครึ่งลิตรนะครับ มันก็จะมีแถบบอกปริมาณน้ำมันเครื่องนะครับเราก็อิงตามเนี่ย เราจะเติมไป หนึ่งจุดหก ก็มันจะให้ให้มันเหลืออยู่ประมาณระหว่างขีด สี่ร้อย กับ ห้าร้อย นะครับ ให้อยู่ครึ่งหนึ่ง ให้เป็นมิลลิลิตรนะครับเราก็จะเติมแล้วก็วัดปริมาณไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้มันเยอะเกินไปนะครับ นะครับ โอ้ปริมาณน้ำมัน อันนี้ ก็ดูปริมาณน้ำมันที่ตาแมวนะครับ ให้มันอยู่ระหว่างขีดข้างบนนะครับ ให้มากกว่านี้หน่อยได้ไม่เป็นไร แต่อย่าให้มันต่ำ กว่าขีดล่างเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเราจะลืมดูแลมัน มันก็ เป็นเสี่ยงต่อเครื่องยนต์เราด้วยนะครับ จบแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง รถ Honda CB300F นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืม อ่าหมั่นดูแลหมั่นตรวจรถจักรยานยนต์ของท่านนะครับ เพื่อ ให้มันได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเข้าร้านซ่อมบ่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ